รักแต่มันดันดันบอกว่าน่ากลัว taste ใคร taste มันนะคะเรื่องแบบนี้สอนกันไม่ได้จ้ะ taste ใคร taste มันเรื่องแบบนี้สอนกันไม่ได้ อืม อ๋อใส่แล้วค่ะผิวดีเหรอคะ อืม เดี๋ยวมันเป็นฟิลเตอร์ เด็กตาเหลือก พี่แพรรี่ไปรับน้องไหมที่สนามบินก็ต้องไปก็แฟนก็แฟนถามว่า แฟนก็ถามว่าจะจะมารับไหมดิฉันก็บอกว่าไปถ้าอยากให้ถ้าจะให้ไปรับก็ไป เพราะกลับวันที่ยี่สิบเอ็ดถ้าจะถึงไทยประมาณประมาณตีห้า ดิฉันก็ถามว่าอยากให้ไปรับหรือเปล่าล่ะเขาก็บอกเอออยากให้ไปรับอยากให้ไปรับก็ไป อยากให้ไปรับก็ไปเดี๋ยวดิฉันอาจจะไปเพราะประมาณวันที่ยี่สิบ ขายทุเรียนเสร็จก่อนแล้วก็ไปแล้วก็นอนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าตะมันจะไปด้วยเจ้าตะมันจะไปงานบวชของ ของเพื่อนมันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วดิฉันก็ แล้วดิฉันก็ บอกให้มันรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบสามรถมาส่งพวกนี้เดี๋ยวต้องโอนตังให้ให้ให้โชว์รูมแล้ว สองล้านกว่าบาท วันที่ยี่สิบสามเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามเขาจะเอารถมาส่ง ก็จะได้ใช้งานแล้วก็เอามาก็ใช้เลยเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็มีงาน ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีงานแล้วก็วันไหนอีกวะต้นเดือนก็มีงานสองสามก็มีงาน ได้ใช้แน่นอนเราลองใช้ตัวนี้วิ่งบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป อืม โอ้ยไม่ต้องชื่นใจอะไรขนาดนั้นหรอกพี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันไม่ได้เป็นเรื่อง romantic comedy ขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่เป็นเรื่อง romantic comedy ขนาดนั้นนะพี่ก็ต้องตื่นก่อนนะ <laughs> ชีวิตติดหวานเกินไปนะ <laughs> ชีวิตติดหวานเกินไปนะพี่เนี่ย ชีวิตติดหวานเกินไปนะมันจะคลั่งเกินไปมันอาจจะไม่เป็นผลดีกับชีวิตนะ หวานมากเกินไปก็ไม่ดีขมมากเกินไปก็ไม่ดีชีวิตต้องอยู่แบบ อยู่แบบกลางๆมันจะไปได้ยาวนาน หวานมากเอื่อมเร็ว ขมมากก็ไม่ไหวอยู่ไม่ได้ชีวิตที่มันอยู่ได้คือชีวิตที่มัน พอดีพอดีมีความ balance พอดีพอดี นะเป็นความธรรมดาที่พิเศษ ชีวิตคู่นะมันต้องเป็นความธรรมดาที่พิเศษ ทำสิ่งธรรมดาแต่ว่าให้มันเสมอต้นเสมอปลาย ใส่ใจ support กันให้มันเสมอต้นเสมอปลายไม่ต้องหวานเจี๊ยบ แต่ก็อย่าให้มันจืดชืดเย็นชา นะคะให้มัน พอดีพอดีเน้นความพอดีพอดี สม่ำเสมอความสม่ำเสมอสำคัญกว่าทุกอย่างสำหรับดิฉันนะความสม่ำเสมอการใส่ใจกัน สม่ำเสมอ การแสดงออก สม่ำเสมอไม่ต้องหวานปี๊ดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหวานปี๊ดสิไม่ต้องหวานฉ่ำ แต่ก็อย่าจืดชืด อย่าให้มันขมขื่น <laughs> ใช่ไหม เอออย่าให้มันจืดชืดขมขื่นให้มันมีความสม่ำเสมอ มันก็ มันก็จะประคับประคองไปได้ นะความรักความรักมีความเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งเอาอะไรอะ ซึ่งดิฉันก็พยายามจะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะดิฉันก็พยายามที่จะให้มัน ดิฉันก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นนะ ในฐานะที่เออถ้ายังมีชีวิตคู่อยู่อะไรอยู่ก็พยายาม นะเราก็ต้องรู้ ความรู้สึกเราความรู้สึกคู่ชีวิตเราการให้เกียรติกัน ถ้าแฟนเขาทำแฟนเขาทำเพื่อเรา แฟนเขาทำเพื่อเรา ให้ความสำคัญกับเรา กลับกันมีโอกาสเราก็ต้องทำเพื่อแฟนให้ความสำคัญกับแฟน นะคะอย่าให้มันเป็นความรักที่มันเหนื่อยอ่ะ เพราะความรักที่มันเหนื่อยความรักที่ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าเออฉันทุ่มเทอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้มันจะเป็นความรักที่มันไปไม่ได้แต่ถ้าเราแบบ take care กัน อ่าโอกาสนี้เวลานี้ฉันควรต้อง support เธอฉันก็ support เธอนะ เวลานี้ฉันควรให้ความสำคัญกับเธอฉันก็ให้ความสัมพันธ์กับเธอนะเช่นเดียวกันถ้ามาถึงคราวของเรา อ่ะวันนี้เป็นถึงโอกาสของฉันนะเธอก็ต้อง support ฉัน ถึงวันที่เออถึง เวลาที่เธอต้องให้ความสำคัญกับฉันเธอก็ให้ความสำคัญกับฉันนะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะ มันก็จะแบบ อยู่กันด้วยกันได้ เฮ้ย โอ้ย อย่าหาว อย่าหาวค่ะ ว่าไงคะ ว่าไงคะชื่ออะไรคะ ว่าไงคะ ว่าไงคะ ว่ายังไงคะ อืมว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะเรียกเราว่ายังไงพูดต่อเลยค่ะ อืมเก่งต่อหน้านะคะถ้าเก่งอ่ะเก่งต่อหน้าด้วย อย่าแบบเก่งเพราะว่ามีอวตารแล้วก็เลยแบบปปากหมาได้เลยเพราะว่ามีอวตารไม่เอาค่ะ เก่งเก่งต่อหน้านะคะ อย่าแอบใส่ซื่อนะคะคนเขาดูออก คนเขาดูออกค่ะ อยากด่าใครก็ให้มันให้มันใจกล้าหน่อยขาสั่นไม่เอา อยากด่าอยากว่าใครว่าเลยว่าได้ด่าได้ไม่ว่าดิฉันน่ะแฟร์ๆให้คนว่าเลยแต่เปิดหน้ามาเลย ได้เลยค่ะ นะคะ นะคะ ดิฉันสามารถต่ำกว่าที่คุณคิดได้อีกนะคะเพียงแต่ว่าดิฉันรักษามารยาทเฉยๆคุณอาจจะคิดว่าอ๋อด่าดิฉันแล้วแบบดิฉันจะต้องแบบยังไง นะคะ กูสามารถต่ำกว่าที่มึงคิดได้อีกค่ะถ้ากูไม่ได้เป็นคนเริ่ม นะคะ <laughs> กูสามารถต่ำกว่าที่มึงคิดได้อีกค่ะถ้ากูไม่ใช่เป็นคนเริ่ม <laughs> นะคะ กู นะคะกูไม่ใช่ดาวพระศุกร์นะคะกูไม่ใช่พจมานแห่งบ้านใจทอง ด่ากูกูไม่ว่าเลยเปิดหน้ามาเลยขึ้นไลฟ์ก็ได้ ขึ้นไลฟ์เลยขึ้นไลฟ์ไหมคะ ขึ้นไลฟ์ไหม อ่าเห็นปะล่ะ <laughs> ใช่ปะล่ะอืมไม่ได้ไม่ต้องไปหยุ่มไม่อะไรหรอก ไม่ต้องไปหยุ่มไม่อะไรหรอกอืม มีความอย่าไปมีความสุขกับการแบบ ใช้ account อวตารแล้วก็ด่าคนนั้นคนนี้เพื่ออะไรเล่า ชีวิตไม่ได้ดูมีคุณค่าเพราะการทำแบบนั้นนะ ชีวิตหล่อนมันไม่ได้ดูมีคุณค่าขึ้นมาเพราะการที่หล่อนทำแบบนั้นนะ <laughs> ขอ F เสื้อคุณแพรรี่ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ค่ะจัดเลยดิฉันก็ F มาจาก TikTok <laughs> สวัสดีคุณแพรรี่จากมาเลเซีย ไอ้ตามันขึ้นไปอะไรฝนไม่ตกก็ลูก
ไม่ตกแล้วอาจารย์
เขาไม่ได้ให้อาหารปลาอย่างเนี่ย
ไม่รู้
ให้อาหารปลาหรือยังนะพ่อให้อาหารปลาหรือยัง
ไม่เห็นพ่อเลย
ไม่เราไม่ได้ว่ามันก่อนนะอยู่ดีมันมาพิมพ์ <laughs> มันอยู่ดีๆมาพิมพ์เรียกเรา มาเรียกจิกเรามันไม่ได้นะคนเราอะมาเรียกจิกกันยังไงรู้จักกันเนอะสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ไม่เอาค่ะ มาเรียกจิกกันทำไมอ่ะ <laughs> แพรไม่ได้เป็นคนเริ่มนะคะแพรนั่งอยู่ดีๆแพรก็นั่งเปของแพรอยู่ดีๆเมาส์มอยกับแฟนคลับอยู่ดีๆนะคะมาด่าแพรทำไม ตุ๊กตาที่บ้าน ตุ๊กตาที่ที่บ้านสวยทุกตัวจะจัดไว้ที่ไหนเอาไว้ในคาเฟ่หมดเลยค่ะจะทำเป็นตู้โชว์ตู้ใหญ่ๆแล้วก็จะเอาตุ๊กตาเป็นผนังค่ะใส่กระจกอย่างดี ติดกระจกใส่กุญแจอย่างดีค่ะเอาไว้ที่คาเฟ่ให้คนที่มาคาเฟ่ถ่ายรูปถ่ายอะไร อืมถ่ายรูปถ่ายอะไรใดๆไป คงไม่ได้เอาไว้ในบ้านเพราะว่าไม่ได้โชว์ใครค่ะถ้าทำคาเฟ่บ้านก็ไม่ได้เปิด ก็ต้องเอาไว้ที่คาเฟ่โชว์ไปอะไรไปแต่ก็ต้องใส่กุญแจล็อกอะไรอย่างดีเดี๋ยวทำเป็นแบบตู้ ตู้ยาวแล้วก็ ล็อกกุญแจ ไม่งั้นหายหมดค่ะ ไม่งั้นหายหมด แต่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่นะคะทุกคนมันเป็นโปรเจกต์อนาคตนะ มันเป็นโปรเจกต์อนาคตพูดก่อนนะคะว่าเรื่องคาเฟ่หรือเรื่องอะไรอ่ะ มันเป็นโปรเจกต์ของอนาคตซึ่งดิฉันก็ยังไม่มั่นใจดิฉันรับปากไม่ได้ ว่าดิฉันจะเหลือเงิน ให้ตั้งหรือเปล่าเพราะว่า กลับบ้านเนี่ยดิฉันก็คงน่าจะเจ็บหนักอยู่กว่ามันจะอยู่ได้นะเฉพาะแค่ตัวบ้านเนี่ยมันก็น่าจะเจ็บหนักอยู่ แล้วก็ยังมีโรงงานอีกก็อาจจะ ว่าอาจจะแบบ ปีหน้าอาจจะได้แค่โรงงานก่อนน่ะ ดูดูทรงแล้วนะ ก็ต้องค่อยๆไปแล้วก็อีกปีหนึ่งก็ค่อยไปทำคาเฟ่ ทำงานไปหาตังไปใช่ไหมน้ำฝน น้ำฝนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยววันที่ วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่อะไรยังไงถ้าไม่ติดเดี๋ยวพี่ทักหา พาน้ำฝนไป ไปคาเฟ่ดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ไม่ได้ติดอะไร ใช่ค่อยๆไปเราอย่าไปเราอย่าไปเราอย่าไปกดดันตัวเองสิ อ้าวน้ำฝนหัวเราะ <laughs> เอาก็บอกอยู่ที่สิบสามยี่สิบสี่ไม่ใช่เหรอ เออสามยี่สิบสี่จบจบ อืม แต่เวลาเออ มาพัทยาครับไปทำไมพัทยาไม่เอา พัทยาคนเยอะมันวุ่นวายอ่ะ พัทยามันเหมาะสำหรับคนชอบแสงสีเสียงอ่ะ แสงสีเสียงอ่ะแล้วเราไปยังไงเราก็ไปเข้าอีก ดิฉันไม่เข้าสถานบันเทิงอ่ะ ไปดูทะเลงั้นเหรอ ไปดูทะเลดูดูวิวอ่ะ ก็ได้ แต่ถ้าไปก็ต้องเตรียมตังไปเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าอาหารการกินก็ค่อนข้างหนักอยู่ <laughs> เคยไปคาเฟ่คาเฟ่ที่พัทยาฉ่ำอยู่นะ ต้องเตรียมตังไปนะต้องมีตังนะถ้าคิดจะไปเที่ยวพัทยาถ้าคิดจะไปพัทยาไปบางแสนยังพอประหยัดงบอีกสักหน่อยนึงอยู่นะ <laughs> ไปบางแสนแล้วก็เอาเก้าอี้อันเนี้ยไปนั่ง แต่ว่าเดี๋ยวหมดทุเรียนทุเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะแบบจะ feel แบบ จะจะแบบเอา feel แบบตอนเป็นพระกลับมาละ เดี๋ยวจะไปซื้ออ่าเก้าอี้ เก้าอี้แคมปิ้ง สองสามตัวใส่หลังรถไว้แล้วก็ไปกับไอ้ตะนี่แหละ ไอ้ตะมันเป็นลูกที่รู้ใจ ก็ไปเขาใหญ่ ไปอะไรนี่แหละนั่งเอาผาดไปบางคนว่างๆก็ไป นั่งเอาผาดไปไปนั่งกินลมชมวิว นะคะ อืม ไปแบบที่เราแบบไปเอาวิวแล้วเราเอาเอาของกินไปอะไรไปเองอะประหยัดค่ะ ประหยัด เราซื้อของกินเองอะไรกินเองอย่างเงี้ยใส่รถไปประหยัด ที่นั่งที่อะไรที่มันเป็นไปที่สาธารณะที่เขาเปิดให้เราแบบสามารถแบบ ไปนั่งเล่นได้อะไรได้อย่างเงี้ยเหมือนไปเขาใหญ่ที่ฉันชอบไปเอากองเก้าอี้ไปแล้วก็นั่งของเราไป กินลมชมวิวไลฟ์สดไปอะไรไปนู่นนี่นั่น แล้วน้องฟอร์ดไม่ไปด้วยไปก็ถ้าเขาอยู่ก็ไป ก็ถ้าเขาอยู่ก็ไปเดี๋ยวเนี้ยไปที่ว่าไปน่านก็จะไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะประมาณวันไหนหมดหน้าทุเรียนก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็หมดหน้าทุเรียนพักสักอาทิตย์หนึ่งหลังขายทุเรียนเนี่ยแหละก็จะจะเที่ยวบ้างแหละ ก็เดี๋ยวจะดูถ้าหยุดตรงกับแฟนอะไรอย่างนี้ก็จะไปไปน่านไปอะไรเงี้ยขึ้นเหนือไปค่อยๆไป ค่อยๆไปเราขับรถเองเราก็ไปอะไรอย่างนี้ ขับรถไป สวัสดีค่ะบ้านใหญ่โตมากเลยยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะมีรถของตัวเองก็ไปกันเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆขับรถไปไปค่อยๆไป ดูซิมันแมลงกินใบเปล่า ไม่เอาอาหารให้ปลาหามึงไปเอาอาหารให้ปลาไป
เอาให้แล้ว
เพราะว่าพ่อเขาไม่ได้มาแม่ก็ไม่ได้มา
เพิ่งเอาให้ไปเมื่อกี้เอง
ฮะ
เพิ่งเอาให้ไปเมื่อกี้เอง ไม่เห็นตอนเนี้ยต้องดูกลางคืนแต่มันไม่มีรอยกินนะ
ถ้าไม่มีรอยก็ไม่ต้องฉีด
ใบใหม่ไม่มีรอย
ดีแล้วที่ไม่มีเพราะว่าถ้ามีรอยก็จะ ต้องฉีดเซฟวิน แต่เซฟวินเอาอยู่จริงนะทุกคนเซฟวิน พูดเหนือได้กระเจ้าน้องแพรรี่ได้เจ้าอู้ได้อู้ได้ อู้ได้นิดหน่อยเจ้า ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็แวะกิน ค่ะ อืม
อืม ตอนเนี้ย
อยากให้ไปเที่ยว อะไร
น้ำก็ไม่อาบ
เป็นโฟโฟร์แมน
ไม่อาบน้ำมัน
เองเลยเก่งมากไม่ได้ค่ะจะไปเป็นโฟร์แมนเองได้ไงเราไม่ได้มีความรู้ เราไม่ได้มีความรู้ค่ะไม่เป็นเองไม่ได้ อันนี้แค่แบบฝนมันตกแล้วก็มาแล้วก็เลยอยากขี้เกียจยังขี้เกียจกลับบ้านไงเพราะว่าปกติช่วงนี้จะต้องมาอยู่มาอยู่บ้านใหม่ทุกวันช่วงประมาณเนี่ยห้าโมงครึ่ง deadline ของดิฉันเลยถ้าดิฉันอยู่บ้านก็ห้าโมงห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง นะคะก็จะมาที่นี่ มานี่มากินลมชมวิวอากาศมันดีเธอดูเธอดูสิรอบรอบ นี่ขนาดมันมีเหล็กมีอะไรกั้นนะ เนี่ย feel มันดีแล้วฝนตกไปปล่อยนั่งฟังเสียงฝนเนี่ยข้างหน้าก็มีแต่ต้นไม้หน่อยเห็นปะ เนี่ยข้างหน้าก็มีแต่ต้นไม้เห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอานั่งร้านออกแล้ว แต่จะต้องเตรียมจ่ายตังค์อีกแล้วเนี่ยหาตังค์ไว้ก็ได้จ่ายหมด อืม ใช่กว้างใหญ่เนี่ย แล้วมัน ทุกคนบอกอะไรเลยนะอะไรก็ไม่สบายใจเท่ากับการที่เราแบบ ไม่มีสิ่งรบกวนน่ะ ไม่มีมลพิษทางเสียงอ่ะคุณเข้าใจไหมบางทีฟีลลิ่งคนน่ะนะ มันเครียดจาก มันเครียดจากงานมันเครียดจากงานมันเครียดจากภาระหน้าที่เครียดจากอะไรที่เราต้องรับผิดชอบบางทีคนเรามันไม่มีเวลาพักสมองเลยมนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรนะคะบางทีเรา เรา เราเครียด เข้าใจเปล่า เราเครียดจากงานเครียดจากอะไรการที่เราได้อยู่แบบสถานที่แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบผ่อนคลาย มันก็จะทำให้เรา มันก็จะทำให้เราผ่อนคลาย มันทำให้ดีสุขสุขภาพจิตเรานะจริงๆ เวลาที่เราเครียดจากงานเครียดจากคนอะไรเงี้ยแล้วเราได้อยู่ที่เงียบๆเงี้ยฟังเสียงนกเสียงฝนเสียงอะไรไม่มีแบบมลพิษทางเสียงหรือว่าอะไรใดๆอ่ะ มันทำให้เราแบบได้ฮิวตัวเองนะ มันจะลดระดับความเครียดของเราลง คนเราบางทีมันสมองตื้อๆนะเครียดงานเครียดคนอะไรเงี้ย มันไม่ได้พักมันก็ไม่ได้คนเรา อะไรตะ
อ่าจ่ายค่าประกันอีกแสนสอง
เออใช่ใช่เออมาโอนเลยปะเดี๋ยวโอนให้เลย โอนแล้วส่งอันนี้ให้ พี่อ้อมหน่อยเขาส่งอันนี้มาแล้วสแกนเลยอาจารย์ว่าจะเอาเครื่องนู้นสแกนลืมไป
สแกน เราเอาส่งสลิปมาจะเอาให้พี่อ้อม
เออเอออ่ะ แสนสองหมื่นหกพัน มีสตางค์ด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ก็ อะไรนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยี่ยังไม่ยี่สิบ
สิบสิบเก้าหรือเปล่า
เออเดี๋ยวรอบของ Facebook วันปีเดือนนี้มันก็จะ ได้มา ต่างพอจ่ายแบบว่า <laughs> ไม่ใช่กดยอดเงินของท่านไม่เพียงพออย่างนี้นะ ขอโทษค่ะเงินในบัญชีของท่านไม่เพียงพอ เดี๋ยวดูก่อน หมดละ น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน หาเงินเก่งมาก ทุกคนต้องหาได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ค่ะมันรายจ่ายมันเยอะเราก็ต้องขยันหน่อย
เฮ้ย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 
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโอ้โหเหลือหมื่นเดียว <laughs> เอาไปรายจ่ายไปก่อนบัญชีนี้ไม่เป็นไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งสลิปให้พี่อ้อมหน่อยสิ หนึ่งหมื่นสองพันอ่ะ ส่งให้เขาเลย ประกันรถค่ะครบรอบปีหนึ่งแล้ว ของปอร์เช่คันนี้ประกันตั้งแสนกว่าบาท อืม เดี๋ยวอัดคลิปเขาแล้วเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
มันไปหายังไงเนี่ย
อืม ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับบ้านเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจริงค่ะดิฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันก็ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับ การอยู่บ้าน บางทีนั่งฟังเสียงฝนลมเย็นๆแค่นี้ก็พอแล้วนะคะทุกคนเนี่ยฟังเสียงฝนตกยิ่งหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่บ้านฟังเสียงกบเสียงเขียดสบายใจอ่ะ ไม่มีมลพิษทางเสียง ไม่มีมลพิษทางเสียงไม่มีมลพิษทางอากาศ ดีกว่าฟังเสียงคนด่ากันอะไรกันนะ ฟังเสียงคนด่ากันฟังเสียงคน นินทากันไม่เอาฟังเสียงธรรมชาติดีกว่านกมันนินนกมันอาจจะนินทากันนะแต่เราฟังภาษามันไม่รู้เรื่องไงเราก็รู้สึกว่าเออมันสบายหู <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงคนนั้นด่าคนนี้คนนี้ด่าคนนั้นโอ้ยไม่เอานะ ขอฟังเสียงนกดีกว่ามันนกมันอาจจะนินทากันก็ได้แต่เราฟังไม่รู้เรื่อง กบมันอาจจะนินทากันก็ได้นะกบกับอึ่งอะหน้าฝนแต่เราฟังไม่รู้เรื่องไง ทุเรียนขายถึง สิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างเงี้ยโอเคนะไม่มีฟ้าไม่มีอะไรดิฉันนั่งได้นะแต่ถ้ามีฟงมีฟ้าดิฉันก็ดิฉันก็ต้องเปิดแนบนะ ดิฉันจะเปิดแนบแล้วเหมือนกันนะดิฉันจะไม่อยู่ดิฉันเป็นคนกลัวเสียงฟ้ากลัวเสียงฟ้าเรา <laughs> แต่ถ้าโอเคตกเฉยๆอย่างเงี้ยตกปล่อยๆกระปิดกระปอยอย่างเงี้ยไม่มีฟ้าไม่มีลมโอเคอยู่ได้แต่ถ้ามีฟ้ามีลมก็อยู่ไม่ได้อันนี้มันไม่มีฟ้ามีลมมันตกก็จริง จะไม่มีฟ้าไม่มีลมก็โอเคอยู่ได้ คุณแพรรี่สนใจซื้อที่ไหมไม่สนใจเลยค่ะแต่ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะไม่สนใจ ถ้าอยู่ไกลๆไม่ไม่สนใจค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแถวแถวบ้านน่ะอยากได้อยู่ถ้าเป็นติดที่ติดบ้านอย่างเงี้ย <laughs> อยากได้ที่แปลงเดียวผืนเดียวที่มันอยู่แบบใกล้แล้วเราแบบแล้วเราแบบ เอ่อดูแลได้อ่ะ อยากให้พูดถึงนายกอีกอยากฟังเดี๋ยวรอมีประเด็นก็แล้วกันถ้ามันไม่มีประเด็นแล้วเราพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนจะหาว่าเราอคติไปเกลียดชังเพราะว่าคนรักนายกก็มีขอให้มันมีประเด็นที่เรารู้สึกว่าประเด็นเนี้ยอยากพูดนะขอพูดหน่อยจะพูดแต่ถ้ามันนั่งให้นั่งไล่นั่งด่าเขาทุกวันไม่ได้ค่ะไม่งั้นก็กลายเป็นว่าเราไปอคติกับนายกอีกใช่ปะล่ะ ก็กลายเป็นว่าเราเกลียดเขาส่วนตัวเดี๋ยวมึงก็หาเรื่องแซะเขาด่าเขาทุกวันไม่ใช่ขอแค่เรื่องใหญ่ๆพอ เอาแค่มันมีประเด็นเรื่องใหญ่ๆก็ค่อยคุยกันวิพากษ์วิจารณ์ตามตามเนื้อผ้าได้อยู่แต่ถ้ามันไม่มีอะไรอย่าไปไปนั่งด่าเขาทำไมอันนั้นอันนั้นก็ทำได้ในฐานะที่คนเป็นคอการเมืองซึ่งดิฉันไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วตอนนี้ ดิฉันไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นคอการเมืองแล้ว แล้วมานั่งด่านายกทุกวันก็ต้องไปช่องอื่นค่ะ <laughs> ก็ต้องไปช่องอื่นค่ะเพราะเราไม่ใช่แบบนั้นเราพูดเฉพาะเวลามีประเด็นที่มันควรจะคอเอาควรจะพูด สนามบินสุวรรณภูมิ ฝนกำลังตกที่นี่ตกค่ะที่นี่ก็ตก ที่นี่ก็ตก อืมนั่งคุยไปเรื่อยๆอย่างนี้เพลินดี ใช่ หลานรักมาก เลิศ แบบบ้านพี่อ๋อไอ้ตรงนี้เหรอมันไม่ใช่สระค่ะที่จริงที่จริงเขาทำเป็นที่เลี้ยงปลาแหละแต่ว่าดิฉันอาจจะไม่เอาค่ะทุกคนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงล็อกนี้แต่เดี๋ยวดูว่าจะทำเป็นอะไรดีเพราะว่าถ้าเป็นบ่อแต่ถ้าเป็นบ่อเลี้ยงปลาก็สวยมีน้ำพุ <coughs> มีน้ำพุเวลาแขกมาเราเปิดได้ ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีมุมตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ค่ะในแปลนน่ะเขาทำเผื่อไว้เฉยๆวันนั้นถามวิศวะแล้วเอ้ยถามสถาปนิกแล้วว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าทำไว้เฉยๆเป็นเป็นอันนี้ค่ะเขาทำไว้เฉยๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยไปตรงเนี้ย ตรงนี้แต่เราก็จะเสียพื้นที่ไปดิฉันว่าอาจจะทำเป็นดิฉันอาจจะปลูกต้นไม้ดีกว่าเพราะว่าถ้าทำเป็นสระหรืออะไรเราต้องดูแล มันต้องดูแลเปลี่ยนนงเปลี่ยนน้ำถ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวแบบไฟมันดับอะปลาตายหมด แล้วตรงนี้แดดมันส่องมันอาจจะร้อน ดิฉันอาจจะปลูกต้นไม้ค่ะปลูกต้นไม้ที่มันทนทนหน่อยปลูกไม้โชว์ใบที่เป็นพวกมอนสเตอร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาลงดินเลยเดี๋ยวทำเป็นที่ปลูกต้นไม้เป็นมอนสเตอร่าเป็นอะไรถ้าก็ให้ต้นไม้อะมันช่วยบัง บังแดดที่มันจะเข้ามาทางหน้าต่างฝั่งนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เพราะตรงเนี้ยเป็นห้องรับแขกค่ะเนี่ยที่ดิฉันอยู่ตรงเนี้ยเป็นห้องรับแขก ที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงเปนะคะตรงเนี้ยห้องรับแขกหมดเลย แต่ตรงนี้เออปลูกต้นไม้ดีกว่าเดี๋ยวทำสวนเดี๋ยวบอกเขาว่าปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเอาพวกมอนสเตอร่าใบสวยๆต้นไม้โชว์ใบมาลงต้นไม้ฟอกอากาศ ปลูกตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ กุหลาบต้องดูแลเป็นนะเพราะว่าไม่งั้นหนอนกินหมด หนอนกินใบกินดอกกุหลาบเลี้ยงยากมากกุหลาบต้องคนที่แบบใส่ใจกุหลาบไม่ใช่เป็นไม้เลี้ยงง่ายนะคะดิฉันบอกเลยไอ้ที่เลี้ยงง่ายก็คือเป็นกุหลาบที่หล่อนนะไปซื้อมาจากร้านที่มันมีดอกแล้วพอดอกมันร่วงจากร้านนะยากและมึงต่อไปอะ มึงไม่ทันได้เห็นดอกใหม่มันแน่ ตอนอยู่ร้านนะสวยมากกูบอกเลยนี่ประสบการณ์จริงจากกูเคยเคยเลี้ยงกุหลาบมาแล้ว ประสบการณ์จริงซื้อมาจากร้านดอกสวยมากเต็มกระถางเลยคุณขาดอกสวยมากพอแบบมาเลี้ยงพอบอกมาเลี้ยงเองตั้งแต่อีดอกที่มาจากร้านหลุดร่วงไปนะไม่เคยเห็นดอกกุหลาบที่ตัวเองปลูกใหม่สวยเลยบางทีก็ขึ้นมาดอกเดียวบ้างดอกเดียวแบบแกนแกนน่ะดอกเดียวแบบดอกแกนแกนก้านแกนแกน <laughs> ตั้งแต่นั้นเลยไม่ซื้อมาอีกเลยเคยซื้อแล้วค่ะเคยเลี้ยงแล้วใช่เหลือแต่ก้านใบก็ติดโรคอีกใบติดโรคช้ำ น้ำเยอะก็ไม่ได้เน่ารากเน่า ไม่มีน้ำก็ไม่ได้โอ๊ย พอพัก ต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายก็คือต้องเป็นต้นไม้ที่พวกแบบต้นไม้ต้นที่เป็นใบพวกพวกมอนสเตอร่าพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกลิ้นมังกรที่พวกไม่พวกพวกที่เราไม่ดูแลมันก็ไม่ตายหา ลิ้นมังกรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะเอาลงไอ้ไทรใบสักไอ้พวกนี้ชอบแดดฉ่ำได้เลยปลูกไปเลยไม่ต้องดูแลมากไอ้ไทรใบสักยางอินเดียนี่เอาลงเลยจ้าเอาไปลงเลยใบเอาต้นไม้โชว์ใบสวยๆฉ่ำๆนะขวักมรกต ขวักมรกตปลูกไปเลยค่ะ อืมโชว์ใบฉ่ำๆไม่ตายค่ะทน ทนต้องเอาต้นไม้ที่แดดอันเนี้ยมาลงต้นไม้ที่มันชอบแดดอะค่ะ